We're ក្រោកឡើងក្រោកឡើងនេះឯងក្រោកបើទៅលឹកដៃរមើអញគឺត្រកឡើងបើទៅរបស់របស់កំក្នុងដំណាតដល់ជ័យយ៉ាងដល់ដល់តែមិនខ្លាចដៃនំកំដំណាទៅក្រាបគេវិស័យរបស់ខ្វិញដំណាទៅក្រោកវិញឯងវិស័យរបស់ខ្ញុំនេះតែជោគនេះខ្ញុំតាមឲ្យយល់ໃຈក្រ ชื่ออะไรรึชื่ออะไรรึชื่อตองโอ้ตองมีแฟนแล้วยังมียังยังไม่มีเนาะนั่นไงกลัวแล้วสุดยอดเลยยังไม่มีแฟนนะครับผมนะครับตองมีรถเรื่ยงมีรถใช้ยังยังไม่มีเนาะอ๋อยังไม่มีเนี่ยมาเอาอ่ะมือเบรนั่นไงกลัวแล้วขอมือเบร์มือเบรให้ได้มีบ้านยังมีบ้านยังบ้านก็ยังไม่มี เอากับมือกองนั่นไงกูว่าแล้วไปเอากับมือกองข้าหอข้าหอมียังข้าหอก็ยังไม่มีนั่นไงกูว่าแล้วไปยักไปเอาไก่มือกีตาร์เออจากข้าหอจายเอาไปเอากับมือกีตาร์มีลูกยังมีลูกยังนั่นไงมีลูกยังมีลูกยังยังไม่มี เมา่กับพี่ท่านไงครับผมได้ชม <laughs> กั <laughs> กสบสิบใบสานตานะครับเรเื่อยกันแล้วกันเนาะนะจ๊ะครับผมขอบคุณด้วยกันแล้วกันนะครับ mm hmm. ผมนะมีศิลปินย์เยี่ยมมาหมายวันนี้นะครับผม <laughs> วันนี้ครับอาจารย์ไผ่พงศธรอ่าไผ่พงศธรครับผมครับผมมาแน่นอนครับผมนี่ไผ่พงศธรครับ <laughs> มาแน่นอนที่อุบลราชธานีไม่เกี่ยวกับที่นี่เลย สารต่อเกศิลปในทีมงานกันแล้วกันครับผมนะนี่เหลือกันรามไปเดินก็มาคิดประกองที่ขอบเตียงด้วยขอบใจขอบกระดูกขอบเตียงอะไรสารต่อก็แล้วกันครับผมขอบคุณสำหรับบ่าวเจษวัชรชลธนรดีครับเข้าใจนะคุณแม่น้อครับผมโอ้ยจูโอ้ยจบก็ได้ครับคุณแม่ ขึ้นโจ๊กแข้งเทนนอฟคุณแม่เนาะโอ้ยจ๊กค่อยๆกันได้กันได้ด้อคุณแม่เนาะโอ้ยนั่นโอ้ยน่อยจ๊กไปก็ไม่เจออะไรเพราะมันเล็กเกินไปะนั่นไงบัวเนี่วบัวแล้วตัวอย่าโจ๊กแข้งอะไรเด้อคุณแม่เด้อครับผมเพิ่งมาลุ้นเต้นๆครับผมเต้นจัดให้เด้อ ครับผมคอยเป็นคอยไปเรื่อคุณแม่โอ้ยแม่เนาะเอ้ยย่าโจ๊กแห้งไรมันเสียวโอ้ยโอ้ยเนาะสุดยอดขนาดเลยบานกานเหลืองโอ้โหไม่ใช่คนมักเสียวขอเสียงคนสนหน่อยเลยโอ้ยปาน์ี้กันยังสนจะล้ะคุณแม่เนาะโอ้ย มาแท่งใจดําพินดี่นะเอฮ่าฮอุ้ยพ่เสน้ากากระมาครับผมเหมือนเฮ้ยโอ้ยครับผมเดยวจัดเหด้วยคุณแม่เ้อครับผมครับครับเดี๋ยวเธอ้อยจัดให้กันละกันเด้อคุณแม่โอ้ยมารอบกันลินกันเราบลุยุแล้วอ่ะสันต์กอบสุ ค้าผมวุ้สู่เกาะได้แลังนัแตเสือด้วยเว้ยน้ำฝนงามใจน้วะของมันเป็นของพันก็นแล้วกันครับขอบคุณสำหรับควันด้วยครับ <c oughs> ไว้เองหอมเสร็จนี้เก็บเงินสามปีที่ได้ซื้อมาเก็บไว้เพื่อเป็น สังหารให้มาบวท่านเจเจ้าสัญญาเฮาจบตอนน้องเข้าอาวันอายือน้ำตาเข้ามาเป็นแขกช่วยงานใส่ที่เรียบมม้านหอมาเป็นของความแทจ ของวานแล้วไอ้เองสิกลับเป้าหนึ่งใบกลับสุนกอียจากบ้านวันนี้ไ <duh. S 2> อ้บอมีวามเือส่งมาโยกเทียวอกพูดทอโอ้ยสูยๆแล้วกพอเน้อ ซายสอนตัวนี่ยซูสูว้ปัซ้อยทองสนนีมมีสิเป็นว้บ้นมอเป็นค้งว้น